สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 20 นะคะ วันพุธที่ 20 2568 นะคะ วันพุธที่ 20 สิงหาคม 2568 เนาะ ตัวเลขก็จะเน้นให้ 4 ชุดวัดใจนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ งวดล่าสุดมีใครโชคดีกันบ้างพี่น้องจ๋าเข้าในตารางเนาะ 95 เนาะ แล้วก็มาในชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะ แอดกันให้ 59 นะคะ มา 95 นะคะ แต่ว่าขีดเส้นใต้ให้ 2 เส้นเนาะ มีใครหยิบไปเล่นกันบ้างเนาะ ถ้าใครได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ เน้นไปที่ 0 และ 4 นะคะ 0 นี้มาฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะ มาในหลักหมื่นนะพี่น้องจ๋า โอ้ อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางของวันนี้นะคะ วันที่ 20 เนาะลาวพัฒนานะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์ 1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ วันนี้แอดก็ทำคลิปเร็วนะคะ พี่น้องจ๋า ชุด 3 ตัวนะคะ อยู่ด้านบนเนาะ 937 934 นะคะ ระวัง 9 กลับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ วันนี้ให้เด่น 937 นะคะ วิ่งรูดเน้นไปที่ 3 และ 7 นะคะ พี่น้องจ๋า ชุดเน้นนะคะ 37 34 93 97 นะคะ 37 34 93 97 นะคะ 93 กลับเป็น 63 ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่หยิบ 97 ไปก็กลับหัวด้วยเด้อเป็น 67 นะสำหรับใครที่มีทุนนะคะ หรือใครชอบในชุดกันก็ลองพิจารณาดูนะคะ วันนี้แอดให้ระวัง 84 ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ระวัง 84 เนาะ บางที 82 ขึ้นแต้มเป็น 84 นะคะ หวยแอดเนาะ อ่ะ ยังไงก็ในตารางก็มีเนาะ 84 เนาะ หยิบจับตัวนี้ไปเป็นแนวทางขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า